อู้ เอาออกแหน่ <laughs> เอาออกซะหน่อยๆ จังซี่ ขอให้ได้มีฮากติดต้นมันจังซี่ มันจะติดอยู่
เอาไปแบบนี้เนี่ยมันก็บ่ชะงัก ต้นมันก็บ่ชะงัก ไปฮอดปุ๊บ โป่งดอกเลย <laughs> เก็บกินดอกได้เลยมื้ออื่น
โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่าวต้อมก็โพดโพดโพดโพ
เก็บดอกกินเลยมื้ออื่นนะ
ให้ซะอยู่ดึงไปถือไปจังซี่เลยบ่
เออ เอาไปจังซั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาไปแบ่งปลูกอยู่พุ้นเอา
โอเค
พยายามแบ่งบ่ให้เบ้ามันแตก มันก็จะสิบ่ได้ชะงักไงเวลาเฮาปลูกอะ
สาวยุก็ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลงปลูกกันเลย สาวยุก็จะแบ่งออกแบบนี้ <laughs> เพราะเขามีหัวแยกอยู่ นี่ค่ะ เอาดินถมให้ท่วมตรงโคนเขานี่ก็พอ ต้นนี้ปลูกไปต้นหนึ่งแล้วกัน <laughs> จะดีใส่ไปอีก หลุมนี่ เพิ่นกำลังขยายออก หน่อน้อยหน่ออ่อนเพิ่นนี่หลายหลายพี่น้อง หน่อน้อยเพิ่น เดี๋ยวจะเสียบใส่นำกันเบิ่ง ติดง่ายอยู่ พี่น้อง ด้านนี้สาวยุปลูกเมื่อวานนี่ค่ะ ปลูกแล้ว ตอนแรกนึกว่าใบเพิ่นสิเหี่ยวจะกรอบจะพันกันบ่ ปลูกแล้วก็บ่เหี่ยวเด้อค่ะพี่น้อง ปลูกแล้วก็เอาน้ำมาหด พอน้ำมาหดแล้วเมื่อคืนเนี่ย ฝนตกมาพอดี ซื่นเบิดบ่เหี่ยวเลยเนี่ย